ปลาดุกสองตัว นี่พี่น้องเห็นกันบ่ นี่ครับผม นี่ อ้าวโหโจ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 พี่น้อง โอ้ สวัสดีครับผมผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องลงทงลงให้พี่น้อง ลงหนอง กับน้องอยู่ข้างหลังพี่น้อง กับไอ้น้องชมประธานพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาใส่ เสือนอนกินพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่มาใส่เสือนอนกิน หนาแรงพี่น้องปกติก็ใส่ ตอนหนาฝนมาเนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำหองน้ำห่วยเนาะแต่ก็ลองมาเบิ่งว่าหนาแรง มันจะมีโตเข่าบ่พี่น้องนี่ ก็ ล้างเดียวพี่น้องอันเดียว เอามาลองเบิ่งว่ามันสิเขาบ่เขาหนาแรงเนาะ มื้อนี้อากาศ สบายๆลมน้อยๆพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศหม่องที่เราจะเอาลงกันพี่น้องว่า ไปเลาะเบิ่งว่ามันมันมีหม่องใดเป็นลงอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้องมาลงมาเบิ่งไอ้ไม้มัน ว่าเฮาสิเอา เสือนอนกินมาลงหม่องใดพี่น้องแต่หลายที่หลายหม่องเพิ่นก็ ว่าลอบใหญ่หรือแล้วแต่ แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาลงมา ไกลพอสมควรแล้วพี่น้อง จาก หิมเฮาก็ลงมา ทีละใกล้ตีนส้มท่าน มาเบิ่งบรรยากาศว่าเฮาสิเอาใส่หม่องใดพี่น้อง เฮาเลือกหม่องลงพี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดนี่ ก็ ใครแน่อยู่พี่น้องเดี๋ยวเฮาหาหม่องลงดีๆพี่น้อง กับบรรยากาศ ป่าบัว เดี๋ยวว่าเขาสิไปลงผลบ่พี่น้องดูนะ เขาได้มาเลยพี่น้องเดี๋ยวเขาสิลงหมองนี่เดี๋ยว บ่โจขออนุญาตเอาลงไปเลยพี่น้อง ไอ้บางท่านบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นในเสือนอนกินบางเทื่อเพิ่นก็เอิ้นในไอ้โง่นะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเขาลงไปใส่กันเลย นี่เขาสิกางไว้แบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเอา พวกไอ้งามุงงาไม้เนี่ยมาปิดอีกทีนึงพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวเขาก็สิเคลียร์ พื้นที่ทั้งหน้าให้มันแปลนเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ รอบใหญ่ที่เขา เฮ็ดไว้เรียบร้อยพี่น้อง เอาหญ้าเอาพดไม้โปกไว้ดีๆพี่น้องให้มันห่มคือการเสร็จสมบูรณ์พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่า สิมันประมาณกับไซเอเสือนอนกินหรือไอ้โง่หรือรอบใหญ่แล้วแต่พื้นที่เพิ่นเอิ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่ได้พี่น้อง สวัสดีครับผมผมบ่าวโจ้มาใส่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พี่น้อง มายามรอบ ยามรอบใหญ่พี่น้อง หรือเสือนอนกินของเขาน่ะเอง อ่ะ มาโจดถิ่มไว้ สามคืนพี่น้องสามคืนเต็มเต็ม มื้อนี้เฮามาลุ้นกันว่า สามคืนของเฮาน่ะสิหมานบ่หมานพี่น้อง สายแห้งพี่น้องสายแห้งมื้อนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง แดดก็ขึ้นสูงเลยพี่น้อง สายแห้งมื้อนี้ แดดฮ้อนเลยพี่นี่ อ่ะ ว่าพายุสิเข้าก็บ่เข้าพี่น้อง ว่าพ่อสิได้น้ำในท่าแน่จังหน่อย กับบ่มี มาตะล่มพี่น้องเอ้ยมาตะล่มกับไอ้ฟ้าห้องอ่ะเอาไปลุ้นกันเลยพี่น้องไป มาสายแล้ว นี่ก็มาถึงเป้าหมายของเฮาแล้ว สิมีตัวสิหมานบ่หมาน ก็เบิ่งเอาพี่น้องงาใหม่ใส่ไว้จนแห้งเบิด สามคืน เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวเอางาใหม่ออกเดี๋ยวเฮายังมาเบิ่งกัน เอา มันอยู่มันอยู่พี่น้องมันอยู่มันอยู่เดี๋ยวบ่าวโจ้ขออนุญาตเอาเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อดใจรอสักครู่พี่น้องเดี๋ยวเขามาลุ้นกัน นี่ โอ้เดี๋ยวปลานี่พ่อพี่น้อง ปลาสูตรปลาสูตรพี่น้อง นี่ โอ้โห คอ คอตัวหนึ่ง ปลาดุกสองตัว นี่พี่น้องเห็นกันบ่ นี่ครับผม นี่ ปลาช่อนหนึ่งตัว นี่ปลาช่อนปลาคอตัวหนึ่งปลาสูตรตัวหนึ่งปลาดุกสองตัวพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ้งซั่งกันพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเขาไปเบิ้งกันข้างบนพี่น้อง เดี๋ยวมาเทเบิ้งกันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่พี่น้องมันอยู่ เนี่ยอย่างนั้นบ่ครับผมพี่น้องโอ้ย ปลาดุก อ่ะ เดี๋ยวเทเบิ้งพี่น้องเทเบิ้งกัน มาเลยครับเทมาเลย นี่ เห็นกันบ่พี่น้อง นี่ปลาคอ ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาสูตร ปลาสูตรตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาดุกสองตัว อ้าวถือว่าพออยู่พอกินอยู่พี่น้อง ผสมกับไอ้ ล่อมา สามขึ้นพี่น้อง นี่สุดยอดสุดยอด ตัวงามอยู่พี่น้องตัวงามอยู่ ตัวงามตัวงามตัวงาม โอ้โห เนี่ยเรียบร้อย ปลาสูตรหนึ่งตัว ปลาสูตรเท่าตัว มันสามนิ้วสองนิ้ว ปลาดุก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  จับอย่างนี้เด้อพี่น้อง นี่ โอ้โหได้เลือดเลยพี่น้อง ได้เลือดได้เลือดอ่าจับปลาดุกพี่น้อง นี่ ตัวงามเติบเยอะเลยพี่น้องปลาดุกอะไร นี่ ตัวนึง อ้าวโหโจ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 พี่น้อง โอ้ สิโดดไปใส่ โอ้แต่ได้เลือดเลยเด้อพี่น้อง ต้องระวังเลยพี่น้อง ครับไอ ตัวอันตราย ปลาเป้าพี่น้องปลาเป้าโอ้โหเบิ้ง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 พี่น้องเบิ้ง โอ้โห ปลาปลากระเป้าพี่น้อง ลายแห้งอยู่ ไอ ชนท่านบ้านบ่อโจ้ลายแห้งลายแห้งปลาปลากระเป้าเบิ้ง นี่ ก็นี่คือผลงานของห้องมันนี่พี่น้องปลาดุก ใส่งามๆอยู่สองตัวแล้วก็ ปลาคอก็ใส่งามเติบอยู่ แขนอยู่พี่น้อง กับปลาสูตรหน่อยตัวหนึ่งปลาสูตรสองนิ้วอ่ะนี่ อ่ะ ถึงใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ กับปลาคอปลาดุกพี่น้องหมานเติบอยู่เดี๋ยวบ่าวโจ้สิใส่ไว้อีก สกอนพี่น้องเดี๋ยวเฮาไอ้ หมานจังใดเฮาจะมาเบิ่งกันอีกอีก เทื่อที่สองเป็นคลิปที่สองแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แน่เด้อพี่น้องเด้อซ่องนี่น้อยของบ่าวโจ้บังคำสอยพี่น้อง ลาพี่ลาน้องครับผม สวัสดีครับ